สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผม NWC วันนี้เราก็อยู่กับเกม EternalSaga กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ ด่านฟาร์มเวลทหารที่เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นคนใน clan แนะนำผมมานะครับ ส่วนเซตที่ผมจะใช้ฟาร์มก็จะเป็น เซตนี้นะครับ ก็จะมีโทริ เมอร์ซิเดส ไอชา แล้วก็เพนเทล่านะครับ แล้วก็จะเป็น สายฟ้า 5 ตัว หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็จะใส่ทหารได้น้อยนะครับ เซตนี้ผมใส่ทหารฟาร์มได้ 11 ตัวนะ อันนี้ผมฟาร์มไว้แล้วนะ แต่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นเวล1ให้หมดนะครับ เราก็ใส่ไปเลย ทหารที่เราจะเอาไปย่อย ตาจุตินะ หลับตาจุติ อันนี้ก็เป็นเซตที่ผมฟาร์มนะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟาร์มก็เคลียร์ของที่ต้องใช้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยไปเคลียร์กระเป๋า เคลียร์พวกอาวุธ ช่องอาวุธให้ช่องเกาะช่องอาวุธอะไรให้เรียบร้อย จะได้ไม่ต้องติดขัด แล้วก็ รองเท้านะครับ จำเป็นมาก <laughs> ในการฟาร์มเวลนะ ผมก็ไปซื้อตุนมาไว้นะ ผมก็ตุนไว้อยู่ ถ้าผมฟาร์มไม่ไหวผมก็จะเก็บไว้ดองอย่างนี้แหละ เพราะว่ามัน ได้ตั้งหลายวันนะ ตั้ง 3,000 กว่าวันเนี่ย 3,500 กว่าวันเลยนะ มันเก็บได้นาน <laughs> ผมก็ซื้อดองไว้นะ ส่วนที่ผมช่องทางที่ผมจะซื้อก็จะมีร้านค้าเพื่อนนะครับ ก็จะซื้อได้2ครั้งนะ ครั้งหนึ่งก็ใช้ 50 ดวงนะครับ ก็จะได้ 60 รองเท้าเลย 2 ครั้งก็เป็น 120 แล้วนะ แล้วก็การดูโฆษณาก็ได้นะครับ ได้เยอะด้วย 10 ครั้ง ครั้งละ 30 นะครับ แล้วก็เป็นร้านค้านะครับ ร้านค้ากิจกรรม อันนี้ก็ซื้อไว้ด้วยนะ รองเท้า 10 ใช้ ซากุระ 10 เองนะครับ เป็นช่วงกิจกรรม แล้วก็อย่าลืมไปแลกของกันด้วยนะ แลกให้หมดนะครับ อันนี้ก็แลกแลก แล้วก็แลกแลกแลกให้หมดเลย แลกทุกอย่าง ถ้าทันนะ ถ้าใครต้องการมากก็ ซื้อก็ได้ซากุระ 200 อันนี้แต่ก็แนะนำเป็นท้ายๆสัปดาห์นะ ถ้าใครไม่ทันก็มาซื้อเก็บกันได้ ก็ถือว่ามันก็คุ้มอยู่ นะครับ สำหรับสายฟรีนะ สายเติมไม่ต้องพูดถึงนะ เติมเอาก็โหดละ <laughs> อ้าวครับ เราไปดูด่านที่ใช้ฟาร์มเลยครับ ก็จะเป็นด่าน 19 นะผมใช้ฟาร์ม ก็ 1 รอบก็จะใช้ฟาร์มทั้งหมด 35 ถึง 36 วินะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ 1 ชุดใช้เวลาฟาร์มทหาร 11 ตัวก็ใช้เวลาฟาร์มทั้งหมด 25 นาที หรือมากกว่านั้น ก็แล้วแต่รอบ บางรอบมันก็ไม่เท่ากันนะ เวลา บางรอบก็ช้า บางรอบก็เร็วนะครับ อันนี้ก็ไม่ตายตัว แต่เวลาฟิตๆมาก็ประมาณนี้แหละครับ ผมก็ใช้ฟาร์มตอนคูณ2นะ มันก็จะช่วย แล้วก็เข้ากิลก็ช่วยนะ ช่วยไม่กี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละผมจำไม่ได้ละ แต่ตอนนี้ผมออกกิลอยู่นะ <laughs> ก็จะฟาร์มเร็วหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆมีด่านไหนที่ฟาร์มเร็วฟาร์มดีกว่านี้ก็ ลองแนะนำมาได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ ส่วนด่านนี้มันจะเป็น มาปุ๊บก็เจอมอนเลยไงครับ เจอมอนทั้งสองกองเลย ก็จะฟาร์มเร็วหน่อย ย่นเวลาเดินอะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันไอ้นี่ไหม ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกฟาร์ม เป็น2กลุ่มหรือ3กลุ่ม อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ด่านนี้ผมก็มาแนะนำว่ามันใช้เวลาฟาร์มเร็ว แต่มันแค่หนึ่งทีม แต่เราก็ มา สลับทหารเปลี่ยนรอบได้ 2ทุ่มนี่ก็จะได้ประมาณ1ถึง เอ้ย ไม่ใช่ 4 ถึง 5 ชุดเลยนะ 2ทุ่มแต่ละวัน เพราะว่า 6โมงถึง2ทุ่มมันก็จะ2ชั่วโมงครับ มันก็จะ ได้เยอะหน่อย ส่วน 10โมงถึง 11โมงก็จะได้ประมาณ2ชุดถึง3ชุดนะ แล้วแต่ช้าแต่เร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ แรงกำลัง damage เราด้วย เดี๋ยวผมกอไปช่วงที่ผมฟาร์มเสร็จเลยนะ อ้อ อีกอย่าง ชุดหนึ่งใช้รอบฟาร์มก็ประมาณ 32 ถึง 35 นะครับ แต่ถ้าใช้คูณ2กับอยู่ในกิลก็จะใช้ประมาณ 32 รอบนะครับ อันนี้ก็จะ ประมาณเสียรองเท้าก็จะประมาณ 128 นะครับ เท่าที่ผม ทดลองมานะ ทดลองฟาร์มมา ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปย่อยกันเลย ย่อยทหารกันเลย ถอดทั้งหมด อันนี้ผมก็จะย่อยเลยนะ เวล21นะครับ ผมก็จะย่อยช่วงประมาณเวล21นะ มันก็จะได้3หินจุตินะครับ ก็จะย่อยไปประมาณนี้ อันนี้ผมน่าจะฟาร์มเผื่อมาละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะกด ธนูผมว่าจะย่อยไปเลย เอาไว้ก็ยังไม่ได้เล่นนะ <laughs> 18 ตัวนะครับ ก็จะได้51 54จุติไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมเอาไว้ไปฟาร์มต่อ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ฟาร์มด่าน 19 ถ้า ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ฟาร์มเร็วอยู่นะ ผมก็ใช้ด่านนี้มา ถ้าเพื่อนๆถึงด่านยากแล้ว เพื่อนๆก็มาฟาร์มด่าน 19 นะครับ ก็จะเร็วหน่อย ฟาร์มเร็วหน่อย คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ก็กดแชร์ แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรต่อ ฝากติดตามด้วยนะ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย